สามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะ สวยๆ น่ารักไม่มีอีกไหนแล้ว คือครูจรินนะคะ ที่ทำได้ทุกอย่าง <laughs> นะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูเพื่อนครูทุกท่าน ครูวราพรพันธุ์พืชค่ะ
ก็ครูจรินก็สอนมหนึ่งนะคะ มหนึ่งก็ทุกคนนิดนึง มามสองก็เริ่มเรียนรู้ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ที่สอนสนุกที่สุด มอะไรทราบไหมคะทุกคน มหกค่ะ
มหก
มามหกนะคะ ก็สอนแค่สามระดับชั้นนะคะ นอกนั้นก็ดูแลทุกระดับชั้นค่ะ
ประวัติส่วนตัวก็คือเด็กหญิงวราพร เอ่อ คือก็มาจากเด็กบ้านนอกอะค่ะ จากเอาเอาการศึกษาเลยนะคะ ก็จากโรงเรียนประถม
ได้
เอ่อ เรียนมาหลายโรงเรียนมาก ประถมต้นเรียนอยู่ที่หมู่บ้านตัวเอง ซึ่งอยู่ในป่าในดงในดอย
อืม
เรียนจบป สี่ ก็พ่อก็ ให้มาเรียนป ห้า ป หก ป เจ็ด ในอำเภอค่ะ เป็นโรงเรียน ประถม ก็ไปเรียนแบบไปลำบากมาก ก็ด้วยความมุ่งมานะอุตสาหะเนาะ ก็เรียน แล้วก็ต่อด้วยมัธยมต้น มศหนึ่ง มศสอง มศสาม ที่โรงเรียนประจำอำเภอ โรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารนะคะ
อืม
แล้วก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัด โรงเรียนตากพิทยาคมมศสี่
วิทยา
กับมศห้าค่ะ จบจากนั้นก็ โอ้เป็นคนค่อนข้างขยันจริง ไม่ได้ชมตัวเอง ต้องมีมานะ เพราะเราเป็นเด็กยากจน เด็ก เด็กอยู่ในดงในดอยเนาะ เราก็ได้ทุน ได้โควต้าเข้าเรียนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒพิษณุโลกค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว กลายเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรปัจจุบันค่ะ
อ๋อ
ประวัติการศึกษาของครูจรินนะคะ ทุกคน ครูจริน เรียนมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนกงไกรวิทยานะคะ มัธยมศึกษาปีที่สาม ปีที่ห้า สี่ห้า สมัยนั้นมันเป็นมศเนาะ เป็นมศ มศหนึ่ง สอง สาม แล้วก็มศสี่ มศห้า ก็ไปต่อที่โรงเรียนอุดมดำนีนะคะ ส่วนการเรียนปกศสูง ครูจรินหมดโอกาสที่จะเรียนในภาคกลางวัน เพราะว่าพ่อแม่เสีย นะคะ พ่อแม่เสีย ก็ ไปเรียนทไวไลท์ภาคค่ำนะคะ ตอนนี้การที่พ่อแม่เสียครูจรินทำยังไง
ที่เคยเรียนอยู่ทไวไลท์
ครูจรินก็เลยต้องรับจ้างในเวลากลางวันไปนั่งล้างจานที่ริมน้ำ หน้านำน้ำน่านนะคะ เมื่อก่อนมีเรือแพนะคะ ก็ได้วันละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทนั้นมา มาทำอะไรก็ มาซื้อข้าวกลางวันกินนะคะ กับมื้อเย็น เพราะว่าค่าของเงินสมัยก่อนอ่ะมันมันยังโอเคอยู่นะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้เนาะยี่สิบบาทก็มีค่านะคะ ก็เรียนทไวไลท์ตั้งแต่สี่โมงจนถึงสองทุ่มนะคะ ก็หลังจากจบ อ่าปกศสูง สมัยนั้นจะเรียกว่าปกศสูงนะคะ ก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อสาขาพละศึกษาที่ วิทยาลัยครูนครสวรรค์ก็สอบติดนะคะ สอบติดไปสองคนนะคะ ก็ได้ทุนเรียนที่นครสวรรค์ แล้วก็ พอไปเรียนนครสวรรค์มันก็เจอปัญหาอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ เราก็ ไปอยู่กับหอพัก แต่แล้วไม่ไม่มีเงินไม่มีเงินจ่าย พอไม่มีเงินจ่ายอาจารย์เขาก็เห็น เขาก็เลยรับมาเป็นลูกบุญธรรม นะคะ ก็ไปอยู่กับอาจารย์แม่ในมหาลัย แต่ว่าการอยู่กับคนอื่นอ่ะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นนะคะ ครูจรินก็ดูแลน้องทั้งสองคน อาบน้ำทำกับข้าวอะไรทุกอย่าง แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจารย์แม่เขาเป็นคนขยัน จะขายข้าวแกงค่ะที่ตลาดหนองปิง อ่าพอตลาดหนองปิงเนี่ยทุกคนคงทราบว่ามันมันมันเป็นบ่อนไก่ไปขายบ่อนไก่ วันนั้น ก็มีตำรวจเข้าไป <laughs> ตำรวจเข้าไปค่ะทุกคน
ในบ่อน
อ่าครูจรินก็กำลังทอดไข่อยู่นะทอดไข่อยู่ หลังจากนั้นตำรวจเข้าไปไอ้คนตีไก่มันก็หนีเหมือนในหนังเลยค่ะทุกคน ไอ้คนที่หนีวิ่งมานั่งล้างจานให้ครูจรินนะนั่งล้างจานจนตำรวจกลับนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงๆเลยนะคะ จากชีวิตจริงๆนะคะ ก็ก็จบมาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นครูเนาะค่ะ
ประวัติการ
ทำไมถึงอยากเป็นครูก็ รักในอาชีพครูเห็นด้วยความที่เห็นคุณครูนั่นแหละค่ะเห็นคุณครูวิ่งเข้า
คุณครูเหนื่อย
คนเดียวเลยสอนหลายห้องปหนึ่งปสองปสามสมัยนั้นนะคุณครูแบบ ขยันมากแล้วไปเจอเด็กที่แบบเกเรอะไรอย่างเงี้ยครูก็ต้องไปเสียเวลาดูห้องนั้น แล้วไม่ได้มาสอนเราสักทีเราก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเรา
อื ม
อนาคตถ้าเราเป็นครูเราจะได้มาช่วยคุณครูอะไรอย่างนี้ค่ะเออ
เป็นความรู้สึกว่าอยากมาช่วยคุณครูที่แบบ
อยาก ค่ะ
ทุ่มเทเพื่อเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำไมถึงอยากเป็นครูคะ
ใช่ค่ะ
สาเหตุที่อยากเป็นครูนะคะ ก็มีครูสองท่านเนาะที่ตีครูจรินที่มือ คนแรกคือคุณครูสมศักดิ์โคชสิทธิ์ครูจรินทำภาษาอังกฤษไม่ได้ เนาะเกิดความนึกในใจแล้วมึงมีลูกกูต้องตีลูกมึงแน่ อ่ะพอคนที่สองครูจรินมาเรียนสายปั่นจักรยานนะคะสมัยก่อนเนี่ยไอ้จักรยานเนาะมันดีดแล้วก็ขี้โคลนเต็มหลัง
อ๋อ
อ่ะคุณครูจรินก็มาโรงเรียนตามปกติ ก็มาเจออาจารย์ อ่า ชำนาญมหานาคอยู่หน้าเสาธงค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเสาธงอยู่อยู่ข้างหน้านี้เลย
อืม เหมือนผู้ปกครองเนี่ยเหรอคะอยู่ฝ่ายปกครองอ๋อ
อ่าอยู่ฝ่ายปกครองนะคะอยู่ฝ่ายปกครองเขาก็จะเรียกว่าคุณนายตื่นสายมานี่เฮ้ยตกใจว่าเอ๊ะทำไมเรียกคุณนายตื่นสายมานี่ฉันชื่อจรินนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสร็จแล้วก็ไปหาดู กอดอกเราก็ทำท่าอย่างเงี้ยเนาะกอดอก คุณครูก็ควาบควาบคุณครูไม่ถามนะคะ ว่ามาสายเพราะอะไร เนาะเราก็เกิดความแค้นในใจ กูมีลูกแล้วกูสอนเมื่อไหร่กูจะตีลูกมึงนะคือคืออันนี้ในใจนะคะก็จะตีให้ได้ ผลสุดท้ายรู้ไหมคะทุกคนครูจรินได้สอนอรไทยมหานาคจริงๆ แต่อรไทยเป็นเด็กที่ดีมาก นะดีมากๆเลยครูจรินลงโทษไม่ได้ค่ะลงโทษไม่ได้จริงๆนะคะ
อื่น อาชีพอื่นเป็นเด็กน้อยใช่ไหมคะ สมัยนั้นก็ชอบไปนั่งดูลิเก ชอบชอบไปนั่งดู
นางเอกลิเกแน่ๆเลยทรงนี้
ชอบไปนั่งดูดนตรีก็จะไปเห็นแดนเซอร์ค่ะ
อ๋อ
ลิเกก็ก็คงจะร้องไม่เป็น เพราะเราไม่ไม่ชอบร้องเพลง แล้วไม่ชอบร้องลิเกหรอก แต่ว่าชอบตัวแดนเซอร์ค่ะรู้อยากไปเต้น
อ๋อ
ได้ใส่ชุดสวยแล้วก็ได้เต้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป็นความใฝ่ฝันไว้สมัยเด็ก
ความใฝ่ฝันไว้ค่ะ
ก็อยากเป็นทหารหญิงค่ะอยากอยู่วงดนตรีอยากอยู่ตจวแล้วก็อยากมีผัวเป็นทหาร <laughs> ไม่อยากมีผัวเป็นครู
ความฝันอันสูงสุด
นะคะอยากมีผัวทหารจริงๆ ก็สมัยอยู่เมืองเฉลียงอ่ะครูแดงเขามีผัวทหารเนาะเรามีผัวเป็นครูนั่งรถตู้ไปเพลินๆก็แดงแดงมีผัวเป็นทหารใช่ไหมเอามาเปลี่ยนกับครู <laughs> ก็คุยกันเล่นสนุกสนุกนะคะแต่อย่างที่จริงแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ
แล้วก็หลังจากนี้ค่ะแผนชีวิตหลังเกษียณไว้ว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อหลังเกษียณไปแล้วเหรอคะ หลังเกษียณไปแล้วก็ไปอยู่กับ ลุงที่บ้าน
หนุ่มๆ
<laughs> กับหนุ่มที่บ้านใช่ไหมคะ ไปอยู่ในสวนค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสวนก็จะพาแม่ค่ะ ซึ่งต้องดูแลแม่อยู่ จะพาแม่ไปเที่ยวภูเก็ต ซึ่งบ้านหลานอยู่ที่ภูเก็ตกับพังงาจะต้องพาพาไปทัวร์กันก่อน
<laughs> อืม โอ้ภูเก็ตทะเลสวยมาก
ใช่ ทะเลสวยมากเชิญชวนนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีหลานอยู่นู่นค่ะ
<laughs>
ก็เลยจะพากันไปเที่ยวจะไปกันทั้งครอบครัวใหญ่เลย ไปรถตู้ค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
อ้าวอยากไปมาก
แล้วค่อยกลับมาแล้วก็จะไปอยู่ที่สวนค่ะ สวนครูหลินก็อยู่ในอำเภอบ้านตาก
<laughs> มีมีอะไรบ้างคะในในสวนีมี
ม เป็นสวนผสมทำทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่เราจะกิน
คล้ายๆกันเลยนะสองคนอืม
ที่เราจะกิน เพราะเราคิดว่าเรา กินอะไรก็อยู่ในสวน ปลูกทุกอย่างที่เรากิน
อืม เป็นแบบ ผสมผสานที่แบบพืชผักสวนครัวอะไรที่แบบสามารถโอ
ทุกอย่างเลยมีทุกอย่างเลยค่ะ
้ สบายเลยทีนี้
ค่ะ เชิญนะคะ
ชีวิตหลังเกษียณหลังจากเกษียณเดือนตุลาก็ครั้งแรกเลยก็จะไปญี่ปุ่นนะคะ ไปญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะคะ ถึงวันที่สามสิบเอ็ดก็อยากชวนทุกคนไปด้วยนะคะ ชวนชวนทุกคนไปด้วยเนาะ หลังเกษียณไม่ต้องเก็บตังค์ เอาตังค์ไปเที่ยวก่อน หาความสุขให้กับชีวิตนะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวจน เพราะว่าเราเรายังมีบำนาญ ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะคะ หลังจากกลับจากญี่ปุ่นก็คงอยู่ที่สวน ก็อยากให้ทุกคนไป เที่ยวชมสวน ไปเก็บพืชผลที่สวนมากินฟรีนะคะ อ่า น่าจะเดือนตุลาปลาน่าจะโตแล้วค่ะ เพราะตอนนี้กะว่าว่าประมาณ สี่ห้า เดือนเนาะ ปลาที่เลี้ยงไว้ก็มีปลาทับทิม ปลานิล ปลา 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 ปลาแรด แล้วก็ปลา ปลาสลิดนะคะ เลี้ยงไว้สี่ปลา แล้วก็เลี้ยงหอยไว้อีกสามคลองค่ะ
โอ้
ไปจับกินกันได้
แล้วมีโอกาสที่จะแบบเปิดเป็นแบบสวนที่แบบให้คนเข้าไปชมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะครู
เนาะ ก็ อืม รอลูกชายกลับ
เหมือนเหมือน
ตอนนี้ก็คืออยากจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเศรษฐกิจชุมชนนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็คือทุกคนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ อะไรได้เงี้ยเนาะ เพราะตอนนี้ก็ลงเพิ่มก็มีอินทผลัมอีกสองต้น ต้นละ สองพันห้าร้อย เนาะ ก็ ก็ลงทุนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นความสุขชีวิตตายก็ช่างมันเนาะ ก็โอเคค่ะ
ถึงคุณครูรุ่นรุ่นน้องๆหน่อยค่ะฝากฝากถึงคุณครูรุ่นน้อง
รุ่นรุ่นน้องๆรุ่นฝากถึงคุณครูรุ่นน้องๆซึ่งทุกวันนี้ลูกศิษย์ก็มาอยู่กงไกรลาศวิทยาเยอะแล้วค่ะเป็นลูกรุ่นลูกศิษย์แล้วแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว ก็ดีใจ ฝากถึงคุณครูเนาะเรา กว่าจะได้มาเป็นครูก็ไม่รู้ตอนครูตอนของครูหลินนะเป็นครูก็แสนลำบากอยู่ลำบากมากพ่อแม่ลำบากเราพี่คนโตกว่าเราจะได้เรียนมาเป็นครู
ๆลำบาก
ก็ฝากถึงน้องๆนะคะเราเป็นครู เราจะต้องมีความอดทนมีความเมตตาต่อเด็กเยอะหน่อย เอ่อเวลาสอนก็ทุ่มเทให้เด็กเขาเต็มที่ค่ะฝากไว้ค่ะเต็มที่เต็มความสามารถ เอ่อเต็มใจค่ะที่เราจะอยู่ในอาชีพครูของเราเนาะฝากไว้นะคะ
การที่เราเป็นครูได้นะคะ ก็อยากฝากน้องๆเนาะ น้องๆลูกๆ การที่เราจะมีอาชีพได้ อาชีพนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ แล้วไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ต้องมีจิตวิทยาต่อนักเรียนนะคะ แล้วให้นึกถึงตัวนักเรียนมากที่สุดกว่าตัวเอง ถ้าเรา ไม่มีนักเรียนเราก็จะไม่มีอาชีพนี้ค่ะ ก็อยากฝากแค่นี้ค่ะ
เชิญชวนนะคะไปเที่ยวที่สวนครูหลินนะคะที่บ้านตากค่ะเข้าง่ายมีซอยหลังหอสมุดของหอสมุดประจำอำเภอค่ะเป็นทางเข้าไปเลยเชิญชวนน้องๆทุกคนเลยไปเที่ยวหาครูหลินค่ะและมีอะไรบอกครูหลินครูหลินยินดีเต็มใจมาทุกที่ค่ะขอบคุณค่ะ
เย
ขอบคุณคร้ับขอบคุณ
ถ้าครูจรินทร์ทันน้องๆเกษียณนะคะ อยากชวนไปเที่ยวทุกคนนะคะ ไปด้วยกันทั้งเรียนเลยค่ะ
เฮ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ